เปิดรายละเอียดรัฐบาลคืนเงินประกันมิเตอร์ไฟฟ้า 3,000 บาท ให้จำนวน 21 ล้านราย สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ หลังจากเมื่อวันที่ 9 มีนาคมนะคะ หลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้กล่าวถึงเรื่องการแจกเงิน โดยยืนยันว่าจะยังไม่มีการจ่ายเงินคนละ 2,000 บาทนะคะ แต่ว่าได้เตรียมมีมาตรการคืนเงินประกันมิเตอร์ไฟฟ้าประมาณ 3,000 บาทต่อครัวเรือนแทนนะคะ งานนี้นะคะก็ทำให้หลายๆ คนอยากทราบถึงรายละเอียดของการรับเงินคืน เงินประกันมิเตอร์ไฟฟ้าจำนวน 3,000 บาทนะคะ สำหรับค่าประกันมิเตอร์ไฟฟ้านะคะ ก็เป็นเงินที่ทุกบ้านที่ไปขอยื่นเรื่องขอใช้ไฟฟ้า จะต้องถูกเรียกเก็บเงินประกันการใช้ไฟฟ้า โดยเงินจำนวนนี้จะได้คืนก็ต่อเมื่อไปทำเรื่องยกเลิกใช้ไฟฟ้านะคะ ส่วนอัตราค่าธรรมเนียมเงินประกันคืนเมื่อยกเลิกใช้ไฟฟ้านั้นนะคะ ก็มีดังนี้นะคะ มิเตอร์ขนาด 5 วงเล็บ 15 เงินประกันการใช้ไฟฟ้า 300 บาท ซึ่งก็เป็นบ้านพักขนาดเล็กนะคะ มิเตอร์ขนาด 15 วงเล็บ 45 เงินประกันการใช้ไฟฟ้า 2,000 บาท ขนาดมิเตอร์ที่ทุกบ้านส่วนใหญ่ใช้นะคะ มิเตอร์ขนาด 30 วงเล็บ 100 เงินประกันการใช้ไฟฟ้า 4,000 บาท ซึ่งก็เป็นบ้านพักขนาดใหญ่นะคะ สำหรับรายละเอียดการรับเงินคืน นายสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กชี้แจงว่านะคะ 4 มาตรการบรรเทาภาวะเศรษฐกิจจากวิกฤตโควิด -19 ของกระทรวงพลังงานที่จะเข้าประชุมครม.เพื่อให้พิจารณาเห็นชอบนะคะ ก็คือ 1. คืนค่าประกันมิเตอร์ไฟฟ้าให้ผู้ใช้ประมาณ 21 ล้านราย ซึ่งจะทำให้มีเงินกลับเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจเกือบ 30,000 ล้านบาทนะคะ 2. ลดค่าไฟลงไปอีกประมาณ 20 สตางค์จากราคาไฟฟ้าจากที่ควรจะเป็นเหลือประมาณ 3.50 บาทต่อหน่วยไป 3 เดือนนะคะ ตั้งแต่เดือนเมษายนไปจนถึงเดือนมิถุนายน 2563 นะคะ 3. ขยายเวลาการจ่ายค่าไฟฟ้าในรอบบิลเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคม ให้จ่ายช้าได้ถึง 6 เดือน กับผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านพักที่อยู่อาศัย กิจการขนาดเล็กและโรงแรมนะคะ 4. ใช้เงินกองทุนพัฒนาพื้นที่รอบโรงไฟฟ้าประมาณ 4,000 ล้านบาท ไปกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากและสู้ภัยแล้ง โดยจะบูรณาการร่วมกับหน่วยงานอื่นๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ